เป็นหยังค่ะเด็กหน่อยใด เอา แนมเห็นแต่ไกลๆ
เป็นหยังบ่ล่ะ
เป็นหยังล่ะ เจ็บบ่ ไปลงไปซอยละ
โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก โอ้ย
กำลังสิเอากระถอนไปฝากพี่
เอาขี่มาจะได้จังลูก ฮะ โอ้ย
เอามันคือแกมาจังสัน บ่ได้เอาขาจังลงบ่ อุ้ยเจ็บบ่ล่ะลูก อุ้ย รถเหยียบกระจก
ออกจากทางแล้ว อยู่บ้านใดนี่
บ้านโดน
บ้านโดนมีเบอร์โทรบ่
เก็บเขต
ฮะ
ให้โทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่นั่นหนู
มีเบอร์โทรอันนี้บ่ล่ะ
มีค่ะ
มาพี่ก็
เดี๋ยวเอาไป
แจ้ง
นางก่อนเดี๋ยวแจ้ง1669เออ
โอเคโอเคอู้ สะดุดอีหยังล่ะ
สะดุดอีหยังคือจังมาจังสิ มันเก้าหินลืมเอาขาจังขึ้นพี่น้องอันน้องมาอันนี้อุ้ย นอนลงก่อนนอนลงก่อน อุ้ยเจ็บแห้งเลยนี่ บ่มีไผจอดเบิ่งเลยนะโทรศัพท์กับมันหมด
เจ็บอยู่ ครับ อยู่
เจ็บหนักอยู่ใจน้องขี่รถล้ม
อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ บ้านแคน
อยู่ต้อง ไกลๆโรงเรียนนะคะ
อยู่หน้าไอ้ก่อนจะถึงโรงเรียนบ้านแคนครับ ครับ
ห้อยพี่น้องห้อยสงสัยตกหลุม อาจสิบ่ได้เอาขาจังขึ้นค่ะรถสะบัดเบิ่งแกไป นี่แต่ว่าเพิ่นก็เจ็บแฮงอยู่ แต่กำลังรอกู้ภัยอยู่อุบัติเหตุเด้อจ้ะพี่น้องกู้ชีพมาแล้วหลังจากที่เราได้โทรไปแจ้ง <laughs> เพราะว่าเป็นคนมาพ้อคนแรก ตกใจคือกัน
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ทางเขาบ้านแคนได้นี่ <laughs> หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้ใดอยู่ไกลกับเบิงด่วน <laughs> เปลี่ยนแปลงด้วย <laughs> เพราะว่ามันคูขาแห้งค่ะนี่
ทางเสียตลอด
ทางเสียตลอดทางเลยค่ะตั้งแต่เข้าบ้าน มา ก็สิเป็นจังซี่แหละค่ะ
กิโล
นี่ กะจังซี่แหละ นี่คือพื้นที่ ทางเนาะค่ะ
ส่วนเกี่ยวของกับมาเมืองเนี่ย
มาเบิ่งเอา <laughs> มากับเป็นตะลมอยู่ดอกแต่ว่าหมองนี้คือสิดูอยู่หมองโค้งกกกระเดานี่ ตรงนั้นมันก็มีหลุมนะคะ นี่ค่ะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ถ้าเราไม่ระมัดระวังเนาะ มันก็ต้องระมัดระวังนำ กับบวกกับถนนพื้นมันก็บ่ค่อยคือนำค่ะ
พื้นถนนก็ร่อนหมดแล้ว
แม่น มันร่อนหมดแล้ว มันก็เป็นขรุขระจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ทางดำก็บ่คือทางดำนะ มันคือทางลูกรังหรืออิหยังสักอย่าง
ระวังรถเด้อข้างหลัง
ก็คือถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้อง
ไก่มึงคุยมึงอย่าคุยหลายคนมาช่วยพี่บ่าว
ต้องมาอยู่ข้างนี้ไหม อยู่ข้างหน้า
บ่ บ่ บ่
อยู่ข้างหน้า
ได้ใช้ดอกบัง
แม่นของใหม่ล่ะ ไปใส่ของใหม่นั่น
ครับ บ่
เอาพ่อ
บ่เป็นหยังเกี่ยวกับบ่เป็นหยัง
ของพ่อที่ไหน พ่อ พ่อ มาที่แล้ว แล้วก็ว่าเด็กน้อยยังจะมันนั่งอยู่กลางทาง
เอา เจ้านี้เอง
ไป ส่งน้องขึ้นรถเรียบร้อย ดีเลยบ่เป็นกลางคืนเนาะ
แม่น มันเป็นช่วงดึก
ถ้าเป็นเสียงกลางคืนนี่ โอ้ย
โอ้ย แต่บ่มีคน
แต่บ่มีคนแล่น
เฮ้ย หมอนั่นก็ขี่ไป เอารถไปจอดไว้ร้านให้ก็ได้
เออ นี่
ตามไป ไปอยู่หม่องใด เดี๋ยวพาหมู่เมา ขี่ไปเลยบ่